ตอนนี้จึงให้ท่านลองคิดดู ถ้าคิดว่าทหารกังตังกล้าพอจะต่อกรกับโจโฉก็จงสู้ซะ แต่ถ้าไม่กล้าก็จงประกาศยอมแพ้ก้มหัวให้ทางการโดยเร็วซะ ถ้าก้มหัว คือรอมชอม หรือยอมแพ้ <laughs> รอมชอมก็คือแพ้เพียงแต่พูดให้น่าฟังมากกว่ายอมแพ้เท่านั้น
แล้วเล่าปี่ล่ะ ทำไมไม่ยอมแพ้
เพราะนายข้าไม่เหมือนท่าน เขาเป็นเชื้อพระวงศ์และผู้กล้าแห่งยุค ต่อให้บ้านเมืองพินาศแผ่นดินย่อยยับ นายข้าก็ขอพลีชีพดีกว่าก้มหัวให้ใคร